ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เฮียซ้งตีตายครับวันนี้พ่อลูกเล่งหงครับแน่นอนครับจะแนะนำร้านอาหารอร่อยเช่นเคยนะครับ
ตีตาย ครับ
ร้านนี้ครับชื่อว่า Victoria by Cocotte นะครับตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 1 โซนเอเทรียมเลยนะครับ
ครับผม
เปิดทุกวันครับตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่มเลยนะครับนิก
เป็นร้านอาหารสไตล์ฝรั่งเศสครับ All Day Dining ครับผมจัดเสิร์ฟเมนูอาหารฝรั่งเศสครับเป็น comfort food จากวัตถุดิบที่มีคุณภาพครับและเชฟฝีมือฉมังครับเปิดมาแล้วกว่า 4 ปีนะฮะเขามีถึง 2 สาขาด้วยกันเลยครับ
มาเริ่มต้นที่ความฟินของเมนูร้านเขาเลยครับ
นี่ฮะ Salmon beurre blanc ครับเป็นแซลมอนที่ผ่านการ grill มาแบบหอมๆเลยครับ โหหนึ่งเลยแซลมอนลมควันมาดีมากหอม
ดีมากๆ
ตัวซอสมันจะมีความหวานปลาแรมปลาแรมบวกความเปรี้ยวนิดๆก็จะมีกลิ่น herb ที่มันมาดับคาวได้ดีมากเลยโหอันนี้คือแจ๋วมาก
ไปที่เมนูที่ 2 ครับเมนูนี้นี่ของโปรดผมกับนิกเลย
ใช่ฮะ
เมนูที่ชื่อว่า Signature Paella ครับ
ครับผม
เขาเนี่ยเลือกใช้ข้าวบอมบ้านะครับ
ถ้ากินไปย่าเราต้องใช้ข้าวชนิดนี้เท่านั้นนะฮะและก็ยังมีใส่น้ำสต๊อกทะเลลงไปเข้าไปปรุงอีกปะเสิร์ฟมากับวัตถุดิบแน่นๆครับมีทั้งปลาหมึกกุ้งไส้กรอกรสเผ็ดครับและก็ยังมีหอยอิตาลีที่นำเข้ามาอีกครับผม
นี่ ซีฟู้ดมันอบอวนไปหมดเลย ดีจังโอ้แล้วดูกุ้งนี่ฮะตัวบะเอกเลยเนี่ย
นี่ เบ้งๆเลย
อร่อยอร่อย เป็นไงเป็นไง
ขอชมเมนูนี้อย่างหนึ่งนะ นึกว่าคนไทยน่าจะชอบจะมีเครื่องเทศแล้วก็ herb ออกแนวแบบ ไทยๆหน่อยนึงมีกลิ่นมีเหมือนมีพริกมีอะไรโอ๊ยพูดไม่ถูกเลยต่อไปเลยดีกว่าครับเรื่องเกี่ยวกับข้าวอันนี้ครับเป็น King of Life เลยนะครับผมนั่นก็คือ Truffle Risotto นั่นเองนะฮะนี่เลยครับเป็นข้าวพานาโรนี่นะปรุงรสด้วยชีสพาเมซานครับ creamy butter ครับแล้วก็ truffle oil นั่นเองครับมีทัฟเฟิลสดด้วย
นี่ไงทัฟเฟิลสด
ใช่มีชีสด้วยนะด้านบนที่ตักไป
โยนี่ แจ่มแววมากเลยว่ะคุณลองกินเข้าไปแล้วคุณจะรู้ว่าความละมุนแล้วก็ความลงตัวมันคืออะไรหลับตานึกเนี่ยโอ้โหทัฟเฟิลอยู่ในปากเรารสชาตินัวมากลงตัวมาก
ใช่นัวมากแล้วก็ตัวชีสเองเนี่ยมันทำให้มันเหมือนมัน blend ได้ดีขึ้น
จานนี้
โอ้ยแจ่มเลยครับ
สุดยอด อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนกันครับ Victoria by Cocotte เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 1 โซนเอเทียมนะครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับเมื่อแจ้งว่าดูรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์มานะครับอิ่มอร่อยที่หน้าร้านสาขาเซ็นทรัลเวิลด์รับฟรีทันทีครับเครื่องดื่มเมนู Bubble หรือเครื่องดื่ม Signature โซดานะครับฟรี 1 ที่ต่อ 1 บิลนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 15 มกราคม 2567 ครับผม
ใช่ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับกลับมาในช่วงหน้ามาตามกันต่อครับว่ามาที่ร้านแห่งนี้เราต้องสั่งเมนูไหนไม่งั้นเฮียซ้งตีตา
ตีตาย
ย
กลับมาอร่อยกันต่อกับช่วงเฮียซ้งตีตายครับต้องบอกเลยว่าวันนี้เราแนะนำร้านนี้นะครับวิกตอเรียบายโคคอตนะครับ
ตีตายครับ ครับ
ตั้งอยู่ที่ชั้น1นะครับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
ครับ
โซน atrium นะครับ
ใช่ครับ
ใครสนใจอยากจะลิ้มลองอาหารฝรั่งเศส
ครับ
มาโดยด่วนเลยนะครับ
ใช่ฮะ
ร้านเขาเปิดมา4 ปีมี2 สาขานะครับผมก่อนที่เราจะไปชิมอาหารกันบอกเลยนิกเอ้ยขอบใจมาก
ครับ ทำไมฮะ เฮ้ยทำไม
คุณแนะนำผมไปอ่ะ
ก็
เอ้ย
อ๋อไปทำ
ไม่รู้สึกว่าผมมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย
เฮ้ยดูดีขึ้นเยอะเลยห้น้าใส
เอ ย
ก็บอกแล้วบอกทุกสัปดาห์เลยนะว่าถ้าผู้ชมนะสามารถไปใช้บริการได้เลยนะฮะนิกมีโปรโมชั่นดีๆฝากท้ายรายการทุกสัปดาห์เลยของ Princess Wellness Center สาขา Town in Town นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านความงามกว่า30 ปีท้ายรายการเดี๋ยวมีของดีมาฝากแน่นอน
แล้วถ้ามาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนูนี้มากินให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายกับเมนูที่ชื่อว่าคาเฟ่เดอปารีสนั่นเองครับผม
ตีตาย นี่ฮะสเต็กสไตล์ฝรั่งเศสนั่นเองครับที่นี่เนี่ยเขาเลือกใช้เป็น Black Angus Tenderloin 400 กรัมนะฮะนำไปย่างจนสุกกำลังดีนะฮะเสิร์ฟมากับซอสเนยสมุนไพรนั่นเองแล้วก็ยังมีส่วนผสมของโฟกาอีกด้วยนะครับเสิร์ฟมาคู่กับเฟรนช์ฟรายแล้วก็สลัดนะครับเป็นน้ำสลัดวอลนัทอีกด้วย
ครับ พรีเมียมสุดๆเด็ดมาก
การไป grill ของเขาอะ grill ให้ด้านนอกเนี่ยมันแห้งแล้วมันเหมือนมีความกรอบเบาๆแล้วก็มีความหอมของซอสแต่ด้านในดิบะมันยังมีกลิ่นของตัวเนื้อ tenderloin ที่ มันหอมมันอบอวลแต่พอมาเจอด้านนอกที่แบบย่าง grill มาแบบเกรียมๆ
โอ้โห คุณป้ายซอสเข้าไปด้วย มีโฟกาปนอยู่ในซอสด้วยลองดู เป็นไง
โอ้มันลงตัวแล้ว
มันลงตัวมาก
แล้วมันทำให้รสชาติที่เป็นรสชาติแบบไม่เหมือนเรากินเปล่าๆ
ฟินอ่ะบอกเลยว่าไม่รู้จะพูดว่าไงฟินมากเลยบอกเลยนะครับมาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนูคาเฟ่เดอปารีสมากินให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตายและโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการนะครับแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ นะครับอิ่มอร่อยกันที่หน้าร้านนะสาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะครับรับฟรีทันทีเครื่องดื่มเมนู bubble หรือ signature โซดา1ที่ต่อ1บิลเท่านั้นนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่15 มกราคม 2567 นี้ครับและวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีของเรา Princess Wellness Center สาขาทาวน์อินทาวน์ผู้ให้บริการด้านความงามกว่า 30 ปีกับโปรแกรม Laser Slim จองคอร์สหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE @PrincessBeauty หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยและพิเศษสุดๆเมื่อจองผ่าน LINE @PrincessBeauty แจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ รับสิทธิพิเศษทันทีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มกราคม 2567 นี้นะครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีทั้งแบบสูตร original และขิงผง 100% ไม่มีน้ำตาลครับสามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟ Shopee Lazada ครับ search ไปที่ Herbal House _official ครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดครับ @HerbalHouse TikTok ครับ search ไปที่ Herbal House ครับผมอร่อยจริงๆครับพ่อลูกเล่งหงขอมอบป้ายการันตีความอร่อยร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย เมนูหลากหลายอาหารคุณภาพดีทางรายการเนี่ยก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะฮะและถ้าเห็นป้ายเฮียซ้งตีตายแปะอยู่ที่ไหนอย่าลืมเข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะครับ
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world.